ขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากเรากรองน้ำ เอ อาร์ เสร็จแล้วนะครับผม เราก็จะมา ไล่กรดนะครับผม เพราะว่าตอนนี้มีกรดอยู่ใน น้ำนะครับ มีน้ำกรดอยู่ในน้ำนะครับ เราจะทำน้ำให้เป็นกลางนะครับ โดยการใส่ยูเรียนะครับผม เราจะทำการใส่ยูเรีย เพื่อไล่กรดนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ พอเราใส่กรดนะครับ ฟองก็จะฟูขึ้นแบบนี้นะครับ ตอนนี้ปฏิกิริยานะครับ ปฏิกิริยาของกรดนะครับ ก็จะทำปฏิกิริยากับยูเรีย อ่า ยูเรีย อ่ะนะครับ ปฏิกิริยาก็จะจบลง อ่ะ เราลองคนดูอีกรอบนะครับ อ่า นี่คือการ ไล่กรดนะครับ น้ำสีเหลืองๆก็จะเป็นน้ำ เอ อาร์ ที่ได้จาก ละลายทองนะครับผม ตอนนี้อยู่ในขั้นตอน ไล่กรดนะครับ กรดเราก็ ขออภัยนะครับ ยูเรียนะครับ เราก็สามารถ ไปหาซื้อได้ตาม ร้านขายของชำทั่วไปได้นะครับผม อืม ร้านวัสดุร้านอะไรได้นะครับ อันนี้ยูเรียนะครับ ยูเรียใส่นาข้าวเรานี่แหละนะครับผม อ่า แต่ถ้าท่านใดสนใจนะครับ อยากจะเรียนนะครับผม ผมก็พร้อมที่จะสอนนะครับ อ่า เรามีคู่มือให้ด้วยนะครับ คู่มือ สอนให้เห็นทองคำเลยนะครับผม ลูกค้าสามารถเอาชิ้นงานมาด้วยได้นะครับ เพื่อมาเรียนสกัดทองกับเรานะครับผม สอนสกัดตั้งแต่ เริ่มต้นนะครับ จนได้เห็นทองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าท่านใดที่ไม่ได้ทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับ อ่า เราไม่ให้จบคอร์สนะครับผม ต้องจบคอร์สก่อน แล้วก็ แถมคู่มือหนึ่งคู่หนึ่งเล่มนะครับ อืม กดน่าจะหมดแล้วนะครับผม ลองใส่ลงไปอีกก่อนนะครับ ถ้ามันหายฟูก็คือน่าจะหมดแล้ว หมดแล้วนะครับ ถ้าทองถ้ากดหมดแล้วอย่างนี้เราก็สามารถ เติมน้ำไปเลยนะครับ เติมน้ำให้เจือจาง ถ้าน้ำหายฟูนะครับ ก็แปลว่า ในน้ำไม่มีกรดแล้วนะครับ ก็คือน้ำเป็นกลางแล้วนะครับตอนนี้ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการตกตะกอนนะครับสำหรับ การไล่กรดก็ มีประมาณนี้นะครับผม ขอบพระคุณครับ